สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเรียนรู้คันจิ ห้า ตัวกันนะคะ ตรงนี้ ดูจากรูปภาพก็น่าจะรู้กัน เริ่มจากคำว่า คาวะ นี่ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม คาวะ แม่น้ำนะคะ ตรงนี้ ถัดมา ยามะ ให้ดูเส้นดีๆนะคะ ยามะ แปลว่าภูเขา ถัดมา คิ คันจิก็จะเขียนแบบนี้นะคะ คิ อันนี้ก็เป็นเซตตัวชุดการ์ด flash card คำคันจินะคะสำหรับเด็กสามขวบขึ้นไป ก็คือคนญี่ปุ่นเขาเรียนตั้งแต่เด็กๆ เรามาเรียนกันตอนโต ฉะนั้นไม่ต้องคิดมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถัดมา ฮายาชิ แล้วหนากว่าฮายาชิก็คือ โมริ ป่าเหมือนกัน ป่าแบบป่ารกชัด <laughs> โมริคือป่าแบบป่าทึบเลย นี่ก็เป็นป่า ต่างกันแค่นี้นะคะ อ่ะ ดูคันจิ คิ มีต้นไม้ต้นเดียวก็จะเป็นแบบเหงาหน่อยนะ ถ้าเป็นต้นไม้สองต้น ฮายาชิ อ่า ต้นไม้สามต้นก็คือโมริ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ